YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มกลับเชียงรายอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ โรงเรียนหนูยิ้มหนูแย้มปิดเทอมแล้ว เราจะไปไหนกันนะ
ไป
ไปเชียงราย หนูยิ้มหนูแย้มพร้อมแม่ปุ๋ยขนของไปเยอะมาก แม่ปุ๋ยกลับครั้งนี้จะไปทำบุญให้ตาสมด้วยนะคะ เพราะว่าครบ100 วันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:35นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าขับไปเราจะมีแวะจอดบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ถึงเวียงป่าเป้าแล้ว
ตอนนี้ถึงเวียงป่าเป้าแล้วนะคะ เวลา บ่าย 3:30เวียงป่าเป้า เดี๋ยวมาดูหนูยิ้มหนูแย้มหลับกันแล้ว เอ้า หนูยิ้มยังไม่หลับเหรอคะกำลังจะหลับแม่ปุ๋ยให้หนูยิ้มหนูแย้ม นอนพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ แล้วกำลังจะผ่านวัดร่องขุน วัดร่องขุนก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ อย่างหนึ่งนะคะ ของจังหวัดเชียงรายอยู่ซ้ายมือ แม่ปุ๋ยจะส่องให้ดูนะคะ ตรงโน้นเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นิดหน่อย นิดหน่อย เย้ เห็นอยู่ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยไปขับไปต่อนะคะ ตอนนี้เราถึงอำเภอพญาเม็งรายแล้วนะคะ ถ้าไปเส้นนู้นนะคะ
จะเป็นร้านพ่อบอมร้าน
จะไปร้านพ่อบอม ร้านของน้าหญิงนั่นเอง
ร้าน
บ้านของหนูยิ้มหนูแย้มที่พญาเม็งราย แต่ตอนนี้เรามาอีกทางนะคะมาตรง
ไม่ทางเป็นทางถนนตัดใหม่ อันนี้ถนนเนี้ยมัน เป็นถนนที่แบบว่าเชื่อมจาก เชียงรายเนี่ยไปหานู่นเชียงของนู่น ไปถึงเชียงของเลยถนนดีเลย
ไม่ต้องเข้าตัวอำเภอพญาเมงราย
ตัวอำเภอ เราไปตัวอำเภอพญาเม็งรายก็รถก็ไม่น่าจะเยอะละเพราะมาทางนี้หมดละ
นี่ไปตรงนี้เลยโอ้เมื่อก่อนทางมันขรุขระมากเลย
ทางนิดเดียวเป็นทางแบบ
แม่ปุ๋ยเคยมา
สวย
นี่ก็สวยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าดอยยาว
ดอยยาว เห็นไหมคะทำไมถึงเรียกดอยยาวรู้ไหมคะ เพราะว่าภูเขาอ่ะ เห็นมืดๆตรงนั้นไหมคะมัน
เนี่ยซูมได้
คือภูเขา
ยาวมาก
นั่นเอง ยาวมากไปจนสุดนู่นเลยค่ะ
เขาเรียกว่าดอยยาว
ดอยยาวโอ้ยาวมาก ตรงนู้นเลย ตรงนู้นเลยค่ะ ตอนนี้เข้า ตัวอำเภอเชียงของแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ มืดเร็วมาก เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยค่ะ
ถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วนะคะ บ้านแม่ปุ๋ยอยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นไง
มีที่จอดหรือเปล่า
เห็นไหมคะนำพลสปอร์ต ตอนนี้บ้านแม่ปุ๋ย
จอดไม่ได้
กลายเป็นร้าน นำพลสปอร์ตแล้วนะคะ เป็นร้านอุปกรณ์ กีฬาของนักปองนั่นเอ
จอดตรงไหนได้มองนี่จอดตรงนู้นเหรอ
งถึงแล้ว
3 ชั่วโมง
ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ
มาเลย3 ชั่วโมงครึ่งอาตีว่า3 ชั่วโมง
เร็วนะ เพราะว่าถนนดีแล้วก็เราไม่ได้แวะจอดที่ไหนเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มมัวแต่ดูการ์ตูนนะ บ๊ายบายค่ะ